เชื่อครับว่ารถคันนี้คือต้นตำรับแล้วก็ต้นแบบของ All New Triton ในรุ่น Single Cab ตอนเดียวขับ 4 ที่มีออปชั่นไม่เหมือนชาวบ้านเขา เป็นคันต้นๆของประเทศเลย มีฟังก์ชันอะไร มีออปชั่นอะไรที่มิตซู VNT เตรียมไว้ให้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าเคสนี้บ้าง เดี๋ยวมาพูดรายละเอียดกันครับ
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ ผมจะพามาดูอีกหนึ่งคัน ที่ตัวผมเองพูดถึงมาโดยตลอด เป็นฟังก์ชันที่ตัวผมเองพูดมาโดยตลอดว่ามันคือฟังก์ชันที่ตัวเราทำได้ และมันเป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่าน น่าจะเสริมความต้องการให้กับลูกค้าตรงกลุ่มความต้องการเช่นเดียวกัน กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ลูกค้าอยากได้ฟังก์ชันไม่เหมือนใคร และอยากได้ออปชันที่ OEM อยากได้ออกจากโชว์รูมเลย ถึงแม้จะไม่ได้จากโรงงาน ขอให้ได้จากโชว์รูมแค่นั้นพอ รุ่นนี้ครับคือ All New Triton ในรุ่น Single Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตอนเดียวขับ 4 เกียร์ออโต้ ราคา 749,000 บาทครับ ฟังก์ชันที่ใส่เข้ามามีเยอะซะเหลือเกินบอกเลยนะว่าแพง ต้องบอกว่าหลักแสนเลยดีกว่า เพราะมันมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่เราแถมให้ลูกค้า และมีบางรายการที่ลูกค้าเติมแต่งเข้ามา คันนี้นะครับลูกค้าจะไปต่อยอดด้วยการใส่ล้อ และให้ผมเนี่ยจัดซุ้มล้อติดเข้าไปเลย เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้ลูกค้าจะไปใส่ล้อให้เหมือนกับรถคอนเซปต์คล้ายๆกับที่ผมเคยลงคลิปไปคือตัว Single Cab ที่เป็น 120 นิ้ว และอัพฟังก์ชันคล้ายๆกัน ลูกค้าตามมาจากคลิปนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันมา แล้วก็มาเลือกใช้บริการที่เรานะครับ เราก็ยังคงย้ำในฟังก์ชันของตัวรถนะครับ มีการต่อยอดไปแล้วออปชันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยมาดูด้านหน้า ด้านหน้าของตัวรถครับ ถูกตกแต่งตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็น OEM ก็คือ Original จากโชว์รูมแล้วก็เป็นอะไหล่จากโรงงานสตาร์ทรถไฟ daytime ติดนะครับ คือตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Triple Projector มีการส่องสว่างที่ชัดเจนเหมือนกับตัวรุ่น Ultra ในรุ่นตัว Prime ในรุ่น 4 ประตู แล้วก็ Mega Cab ในรุ่น Highlander ก็คือตัวยกสูงนั่นเองนะครับ มีการใส่ไฟตัดหมอกให้เป็น LED ด้วย เดิมทีเนี่ยไอตัวเนี้ยของแท้เนี่ยมันเป็นสีส้มๆหน่อยเป็นหลอดฮาโลเจน ผมก็ใส่ให้เป็น LED เพื่ออะไรเพื่อให้ตอบโจทย์กับความต้องการ พูดง่ายๆเลย ไฟหน้ามันขาวมา แต่พอเป็นไฟตัดหมอกเหลืองมันก็ไม่เหมาะถูกปะล่ะแต่มีหลอดเดิมให้ที่เป็นหลอดส้ม บางทีลูกค้าอยากจะไปใช้ในกรณีตัดหมอกจริง ๆ ไม่ได้อยากต้องการความสวยงามซะอย่างเดียวนะครับ ก็มี support มีสำรองให้คืนให้นะครับ มีการตกแต่งตัวซุ้มล้อเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อที่โป่งออกมาระดับหนึ่ง แต่ยังคงพื้นฐานของตัวรถที่สามารถใช้งานได้จริง โดยที่ไม่ได้ตกแต่งตัวรถ ให้มันโปร่งจนเกินไป ไม่ได้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่จนเกินไปนะครับพอใส่ล้อที่มันมีออฟเซ็ตที่เหมาะสม มีความกว้างของตัวล้อที่ยื่นออกมาหน่อย มันจะรับกับซุ้มล้อพอดี เหมือนกับคันนี้ที่ผมเคยรีวิวไว้ คือ single cab 120 นิ้วเป็นยาง RT คลิปนั้นนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าให้ความสนใจเยอะ คนที่เล่นรถ คนที่เล่นล้อจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าไอ้ตัวสเปคล้อนั่นนะมันแพง มันแพงเลย บางคนเนี่ยอยากได้ไฟ ไฟก็ครึ่งแสนแล้วพูดง่ายๆ เลือกได้ครับ บางคนอยากได้ล้อก็ไม่ได้ไฟ ใครอยากได้ไฟก็ไม่ได้ล้อ ก็เลือกให้ตรงกับความต้องการ หรือใครอยากได้ล้อไปจากโชว์รูมเราเลยเราก็มี support ให้ แต่ลูกค้าเคสนี้เนี่ยมีเพื่อนที่ทำรถอยู่แล้ว มีเพื่อนที่ทำตัวอุปกรณ์ตกแต่งตัวล้อยางอยู่แล้วอยู่แถวบ้าน เขาก็จะไปใช้บริการอุดหนุนเพื่อนเขาไม่เป็นไร ก็มาซื้อออปชันกับเรา มาซื้อรถแล้วพร้อมออปชันออกจากโชว์รูมจากเราไปเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่มองว่ามีประโยชน์นะครับ คือตัวกระจกพับไฟฟ้าชุดนี้ เดี๋ยวผมพับให้ดูแบบนี้ กระจกพับไฟฟ้านะครับ กุญแจมันเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้แล้ว ไม่ได้เป็นหลอกเหล็กแบบตัวในรุ่นเดิมที่มันเคยเป็นมานะครับ กดปลดล็อก กดล็อกแค่นั้น ไม่มี welcome light นะ welcome light เนี่ยมันต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้น แต่ผมมองว่าไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นหรอก ใช้ daylight แบบปกติ ไฟโปรเจคเตอร์แบบปกติพอแล้วนะครับ มีกระจกพับด้านข้างแบบ auto นะครับ ล็อกรถหูพับแค่นั้นจำง่ายๆ มันบอกสถานะอะไร พับกระจกในกรณีที่ตัวเราเองอยู่ไกลๆ เฮ้ยมันทำไมมันล็อกไม่ได้ กดยังไงมันก็ไม่พับ สถานะตัวรถบอกอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ล็อก เราอาจจะมา recheck ว่าเฮ้ยประตูไม่สนิทหรือเปล่า ก็ป้องกันการโจรกรรมได้นะครับ ปิดประตูสนิท ยืนอยู่ไกลๆ เห็นรถหูพับ อันนี้คือล็อก 100%นะครับ มีการตกแต่งอุปกรณ์ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์นะ แต่เดี๋ยวจะมีให้เหมือนกัน วันนี้ชิงมารีวิวก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมกับลูกค้าเนี่ยใครจะไปเปลี่ยนล้อแม็กก่อนกัน เพราะลูกค้าจะรับรถแล้วไปเปลี่ยนลูกค้าอยู่ชัยภูมินะครับ ต้องขอบคุณพี่ต้อมผ่านคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะติดตามกันอยู่แล้ว มีการตกแต่งตัวซุ้มล้อด้านหลังนะครับ ให้เป็นแบบดำด้าน มันก็จะทนมือทนเท้า ทนการใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ สังเกตว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีความหุบของล้อหน่อย ตัวล้อสามารถใช้งานได้ระดับหนึ่งแหละ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราต้องการไปแต่งในระดับนั้นน่ะ ก็อาจจะต้องเสริมมันนิดหน่อยเพราะให้ตรงกับการใช้งาน ทรงมันจะสวยล้อมันจะดีนะครับ สามารถไปใส่ roll bar ด้านหลังได้ ใส่ตัวอุปกรณ์ตกแต่งด้านหลังได้นะครับสติ๊กเกอร์ชุดนี้มาจากโรงงานนะ สามารถเบิกใกล้บ้านได้ ใครที่บอกว่าอยากไปใส่รุ่นเก่า สามารถเบิกไปใส่ได้นะครับ อันนี้แนะนำได้นะครับ ส่วนด้านหลังมีอุปกรณ์อะไรบ้าง นี่มาดูไฟท้าย ไฟท้ายชุดนี้ครับ คือไฟท้ายที่เหมือนกับในรุ่นตัวท็อปในรุ่น Prime ในรุ่น Ultra นะครับ ตัวท็อปผมใส่ไฟท้ายไปให้ คันนี้นะครับ ผมมีฟังก์ชันพวกนี้ที่ใส่เข้าไปให้ support ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เป็นแบบ T-Top นะครับ เป็นลักษณะของตัวไฟท้ายแบบตัว All New Triton ที่เขาใส่มาในรุ่นท็อปราคาแพงๆ แค่นั้นเองนะครับ ย้ำอย่างนี้เอ้ยลืมพูดเลยฟังก์ชันภายในนี่มาดูนี่ พูดแต่ข้างนอกไม่ดูภายในได้ไงนี่มาดูนี่เลย ฟังก์ชันภายในครับคือตัวพวงมาลัยที่เป็นแบบพวงมาลัยแบบในรุ่น Ultra ในรุ่นตัวท็อปนะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์แบบ 4 ประตู ผมใส่เข้าไปให้เรือนไมล์แบบ 4 ประตู ผมใส่เข้าไปให้นะครับ infotainment มันจะไม่ใช่ตอนเดียวนะแต่เป็น 4 ประตู แต่ตัวแอนิเมชันรูปแบบของตัวรถมันจะสวยงาม เหมาะกับการใช้งานในรูปแบบบางท่านเนี่ยอยากขับรถเป็นรถตรวจการรถใช้งานในชีวิตประจำวันแบบลูกค้าท่านนี้ก็สามารถทำงานได้แบบเดียวกันนะครับ control ที่พวงมาลัยสามารถใช้งานได้อีกจุดหนึ่งครับนี่อยู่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 นี่มันคือฟังก์ชันกล้องมองภาพด้านหลัง เขาเรียกกล้องถอยหลัง มันคือการใช้งานของตัวหน้าจอเดิม แต่ใส่จุดตัวกล้องถอยหลังชุดนี้มาเป็นงาน OEM นะก็ใส่เข้าไปให้ตอบโจทย์กับการใช้งาน ผมสรุปอย่างนี้ครับ หลายท่าน อาจจะมองว่าฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ย สามารถไปเบิกศูนย์ใกล้บ้านและใส่ได้ และตัวผมเองนะครับเป็นหนึ่งโชว์รูมที่เจอปัญหาเหล่านี้มาเยอะ เพราะลูกค้าเนี่ยออกรถที่ไหนก็ออกใกล้บ้านก็ออกแล้วสุดท้ายแล้วอยากมาติดฟังก์ชันกับเราเราก็ยังคงย้ำนะครับว่าใครที่ติดฟังก์ชันกับเราราคามันจะแพงกว่าปกติ เพราะเราเนี่ยจะ support ให้กับลูกค้าที่ออกรถกับเรา อย่างเคสนี้เนี่ยลูกค้าจะได้ราคาพิเศษรวมกับออปชันบางรายการที่ผม support ให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจ่ายเพิ่มในส่วนบางส่วนเลย แต่จ่ายเพิ่มในกรณีลูกค้าเนี่ย fix มาอยากได้อันนั้นเพิ่มอยากได้อันนี้เพิ่มก็มาเลือกได้นะครับ ลูกค้าออกจากที่อื่นราคาแพงนะย้ำนะครับว่ามาติดกับเราได้แต่ราคาแพงมากต้องย้ำอย่างนี้ แต่ใครที่อยากออกรถกับเราและอยากได้ฟังก์ชันแบบนี้ รุ่นที่มันไม่มีคือรุ่นไหนบ้างในรุ่น single cab ตอนเดียวขับ 2 ขับ 4 ไม่มีนะครับ ตัว Mega Cab ตัว Low Rider ก็คือตัวเตี้ยไม่มี 4 ประตูไม่มีนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งหมดนี้ ผมเคยรีวิวทั้งตัวตอนเดียว single cab ตัวยกสูง และตัว Double Cab ที่เป็น 4 ประตูเตี้ยเนี่ยเคยรีวิวทั้งชุดแต่งใส่ล้อแม็กให้ดูแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้ คลิปนี้จะพูดไว้ทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับฟังก์ชันของตัวรถนะครับ รวมไปถึงตัว single cab ตอนเดียวขับ 4 นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้ ผมมีให้ดูทั้ง 2 คลิปนะครับ ก็หลักๆ การใช้งานเหล่านี้นะครับ จะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการอยากได้ฟังก์ชันที่ไม่เหมือนใคร ผมก็กล้าการันตีว่ารถคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจะไม่ถึง 20 คันในประเทศที่ใส่เข้าไปจากโชว์รูมนะ ต้องย้ำว่าจากโชว์รูม ถ้าจากช่างนอกอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเป็นเคส by เคสนะครับ แต่จากโชว์รูมคันนี้เนี่ยเป็นคันต้นๆของระดับประเทศแน่นอน ที่เป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์กับการใช้งานออปชันของไฟฟังก์ชันของไฟ พอใส่เข้าไปมันไม่ได้ขี้เหร่นะ มันสวยเลยมันทำให้รถเปลี่ยนหน้าตาไปเลยนะครับ เหลืออุปกรณ์ที่ยังต้องใส่อยู่คือเสาและแม็กไลเนอร์โลโก้ผมยังไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ชิงมารีวิวก่อนอยากให้เห็นก่อนกับการใช้งานรถพวกนี้ว่ามันตอบโจทย์ในด้านไหนบ้าง ขั้นตอนการซื้อนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อรถพร้อมกับฟังก์ชันเหล่านี้นะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ทุกช่องทางนะ ขั้นตอน 3 ขั้นตอนใจง่ายๆแบบนี้นะครับในกรณีซื้อสดมี 2 ขั้นตอน ซื้อผ่อนมี 3 ขั้นตอน ซื้อสดนะครับจองเข้ามานัดวันรับรถรถผมมีพร้อมส่งมอบ ในกรณีที่ลูกค้าซื้อผ่อนจองเข้ามาสามารถโอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะครับเงินจองแล้วก็ผมเปิดใบจองให้ หลังจากนั้นส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นยังพื้นที่อยู่เหนือไปเหนืออยู่ใต้ไปใต้อยู่อีสานไปอีสานมี support ให้ทุกจังหวัดครับหลังจากไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ นัดวันรับรถอยากรับวันไหนก็เลือกมาได้เลย แต่เว้นระยะให้ผมได้แต่งรถได้อัพฟังก์ชันให้หน่อย เพราะอยากให้งานมันละเอียดจริงๆนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอด Fanpage ตัวผมเอง support ให้ได้ทั้งหมดนะครับ สามารถโทรหาผมโดยตรงก็ได้ อยากได้ฟังก์ชันเหล่านี้อยากได้รถโทรหาผมได้เลย 0916966556 นะครับ มีฟังก์ชันเหล่านี้ support ให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะผมรีวิวเองผมขายเองนะครับ ใครที่ไปซื้อรถที่อื่นมา ออปชันเหล่านี้ขายเหมือนกันแต่แพงมากบอกเลย ถ้าใครที่อยากได้ออปชันเหล่านี้แล้วอยากได้ราคาพิเศษในบางรายการ และอยากได้ฟรีบางรายการด้วยย้ำอย่างนี้ครับ ฟรีบางรายการสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้ว inbox เข้ามาสอบถามกดลิงก์ไลน์แค่นั้นจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ